ม๊านั่ง ทุกคน ต้อนรับสู่รายการม๊านั่ง นี่ก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิคุณโนอึลอยู่ว่าจะมาถึงกี่โมง คนก็มากันหลายคนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเราจะไปยังไงต่อ แต่ตอนนี้โนอึลยังไม่ถึงเลย แต่ว่าก็ยังไม่ถึงเวลานัด มานัดไม่ late เองแหละ โนอึลไม่ได้ผิดอะไรเลยกูผิดเอง <laughs> แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงนะ ตอนที่โนอึลมา ต้อนรับสู่รายการ
ม๊านั่ง
เป็นไงบ้างวันนี้ ตื่นหรือยัง
ยังไม่ตื่นครับผม
ยังไม่ตื่นเหมือนกันพี่บอยตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้ว
วันนี้ พี่ผู้คุมกันของเราเดี๋ยวจะพาเราไปด้วยเดี๋ยวเราจะรอดูกันว่า เราจะเดินทางถึงเซินเจิ้นเราเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่เสื้อแบบนี้เป็นไรอ่ะ
อ๋อพอดีไปสู้กับคนมาไปกัด
จริงเหรอ
กับน้องหมามา
จริงเหรอ
ใช่
หมาตัวใหญ่เหมือนกันเนาะนี่มันเข้าไป นี่เราไปเกตอะไรนะ
ไปเกตอะไรนะไม่รู้เหมือนกันนะ
D4
D4 ครับทุกคน D4
เป็นไงเดินทางกับหมาสองคน
ดีครับ
เหงาไหมไม่มีพี่คีชีไม่มีพี่เจนเชอรี่
เลิศ เหงา ปกติจะมีพี่เชอร์เดินไปซื้อมันฝรั่งทอดเป็นเพื่อน้แล้วก็จะมีพี่เจนคุยเป็นเพื่อนแล้วก็จะมีพี่ชีมาชวนคุย
แล ว มีใครอีก
มีทุกคนเลย
ใครอีก
มีบอส อ๋อคิดถึงหม่ำไงหม่ำไม่อยู่ไง
หม่ำคือ
หม่ำเมย์
หม่ำเมย์ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดู lounge อ้าว
เราอะไรเราไก่เหรอ
เรา business ไง
อ้าวโอเค ก็ว่าอยู่ เจอกันนะ อ้าว
ไปเราอะไรนะโนอึลเมื่อกี้จะเล่นมุกอะไรป่ะ
ไปเล้าไก่
มันไม่ได้แล้วเนาะเอ้ายังเล่นได้อยู่อีกเหรอ
เล้าเป็ด
พอเหอะ วันนี้มีสุภาษิตอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับผม
เพราะว่า
เพราะว่าผมจะตอบถูกทั้งหมด
จริงหรือเปล่า งั้นเริ่มเลยนึกไม่ออกเหมือนกันมายังไม่ได้เตรียมมาขออภัยด้วยยังเช้าอยู่ฮัลโหลน้องออฟโรด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มากับใคร
มากับนี่เพื่อนๆในซีรีส์นะครับผมนี่
อ๋อเป็นซีรีส์ใหม่ซีรีส์เรื่อง
รักไม่รู้ภาษาครับผม
เอ้ยจริงเปล่าอ่ะก็คือเป็นต้าอู่ออฟโรดน้องเงินกับน้องอะไรน้องโอม
ครับผม เอาเลย ใช่ใช่ครับเจอกันที่จีนครับ
อุ้ยเชิญครับโนอึลมาพอดีเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โนอึลบอสว่าไงนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากดูโนอึลด้วยนะครับ
เฮ้ย
เป็นห่วงเป็นห่วง
จริงว่า
เดี๋ยววันนี้เราจะไม่เหงาแล้วเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวมีให้เล่นสวนสนุกด้วย
จริง อุ้ยของถนัดเลยชอบ
อ้าวนั่นแหละของชอบ
ได้ พี่วันนี้พี่ไปเล่นสวนสนุกได้ไหมครับ
เล่นอะไร ไปพี่เอา GoPro มาด้วยเราจะแบบว่า
หน้าผมก็จะเป็นแบบว่าโต้ลมแบบ
พวกเธอกรีดร้องไม่แต่ว่าเอา GoPro ไปแต่กูอยู่ข้างล่าง
ไม่ได้
ต้องขึ้นไปด้วย
ได้ไม่ขึ้น
เนี่ยแล้วใครจะนั่งเป็นเพื่อนโนอึลครับ
ไปเจอกันที่เซินเจิ้นเลยไหม
ไปเจอที่เซินเจิ้
ใช่
ได้เลยครับ
นครับ
พร้อมนอนเหรอ
ยังนอนมาไม่พออีกหรอ
ไม่พอครับ จะนอนละ
แล้วตอนนี้พร้อมหรือยังฮะกับการ
พร้อมแล้วครับ พร้อมนอน
พบปะแฟนกันจะนอน
ไม่ถึง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซินเจิ้นดีกว่า เป็นยังไงบ้างฮะ ได้สูดอากาศ ของที่ไหนนะสนามบินกวางโจว
ใช่แล้วสวัสดีครับทุกคน
เป็น vlog ซ้อน vlog อยู่ข้างหลัง vlog ซ้อน vlog vlog ซ้อน vlog
บอกเลยว่า
นอนเยอะไหม
หลับแล้วหลับอีก
จริงเหรอนี่ดูหนังตลอดเลยอ่ะ
ไม่นี่ก็ดูหนังนะแต่ว่าดูเสร็จแล้วก็หลับเลย
ดูอะไรบ้างวันนี้
ดูอิดซ้ำรอบที่ประมาณ5แล้ว
อุ้ย หล่อเธอชอบดูหนังสยองขวัญเหรอ
ใช่ฉันชอบดูหนังสยองขวัญครับ
เมื่อกี้ มาดูก็อดซิลล่าปะทะคิงคองดีดีดี
อุ๊ยอันนั้นดูไปรอบที่แล้วทริปที่บินไปญี่ปุ่นใช่
จริงเหรอ ชอบมากเลยอ่ะ phuwin รู้จักโนอึลหรือยัง
สวัสดีครับ
เคยเจอปะ
ไม่เคยเจอกัน
จริงปะ
เจอกันครั้งแรกแต่มีแต่พี่ชีเล่าให้ฟัง
อ๋อจริงเหรอพี่ชีเล่าเรื่องดีๆหรือว่า
ดีๆครับดีๆเวลาตัดผม
ไม่แต่ว่าสตางค์อ่ะเป็นรุ่นเอ๊ะรุ่นน้องปะ
อ้าว
เป็นเด็กส่วน เหมือนกัน
OSK OSK
เอาเหรอครับ
เด็กสวนใช่ไหมรุ่นอะไรอ่ะ
หรอ ผม138ไม่รู้เลย
อ้าวเพิ่งรู้ใช่ไหมรู้
อันนี้ก็เด็กสวนเหรอ
ใช่เด็กสวนใช่
เอ๊ะ ทุกคนเป็นเด็กสวนหมดเลยเหรอแล้วเด็กอาสัมกับเด็กเซนคาเบียนทำยังไงวะ เขาก็ กำลังแบบว่า ระลึกกันอยู่ว่าตอนเรียนอยู่รุ่นอะไรสรุป
อยู่รุ่นอะไร
สตางค์รุ่นอะไร
138ครับ
อุ้ยรู้สึกแก่
อ๋อก็ไม่เคยเจอสิ
ใช่ยังไม่เจอ
4 ปีก็ไม่น่าจะแล้วฟอร์ดอ่ะ
39
โอ้โหแก่เลยกว่าเดิมอีก
อุยตายละมีคนแบบเด็กกว่าโนเยอะเลยนะแต่
เยอะ
phuwin เขาเป็นเด็กอินเตอร์ไงกวางเจานะฮะเซินเจิ้น อากาศแบบว่าร้อนชื้นเหมือนบ้านเราเลยหรือเป็นเพราะว่า เขาไม่ได้เปิดแอร์ป่ะ จริงเหรอ
ร้อนมากมาย
ใช่ ดีแน่ๆฉันแบบว่าแต่งตัวมาได้แบบว่าถูกต้องแล้ว
เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ฝั่งไหนครับราชพฤกษ์
อ้าวชัยกมล
อ้าว บ้านผมก็อยู่ราชพฤกษ์
เอาจริงดิ
ใช่แต่ว่าช่วงนี้ผมอยู่คอนโดเฉย
ชัยกะเหมิงมาถึงเมืองจีนด้วยเหรอแล้วปากเป็นอะไรเนี่ยปากเป็นอะไร
อยู่ไหนอยู่แถวไหนอยู่
สวัสดี
โอ้
น้องซานต้า
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคนดังนะเนี่ยนี่เขาแมสมากแบบคนรอบตัวพูดถึงเยอะมากตั้งแต่ไปออกรายการมาเป็นไงบ้างตอนไปแข่งรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยสนุกครับผมสนุกมาก
แต่ตอนเราไปคือเราพูดไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้โหแสดงว่าไปเรียนนี่นู่นเลย
ไม่ตอนนี้ซานต้าพูดได้แล้วเหรอ
ใช่
พูดเกาหลีได้แล้วนี่ใช่ไหมนิดๆหน่อยๆใช่ไหมฟังรู้เรื่องใช่ไหม
ตอนนี้ฟังรู้เรื่องครับผมแต่ว่าพูดได้นิดๆหน่อย
อันไหนลองไหน test ซิโน พูดอะไรตลกตลก
밥을 먹었어?
ๆเนี่ย먹었어요
오
โอ้โหอะไรอ่ะแปลด้วยสิ
<laughs>
<laughs> กินข้าวหรือยัง
พูดได้พูดได้กินข้าว이름이 뭐예요?
산타입니다.
오, 몇 살이에요?
19
โอ้โอ้ใช่ก็คือชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อะไรอย่าง เก่งเก่งเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมาแบบเต้นลง TikTok กันสักคลิปไหมคลิปนี้ได้เลย
ไม่ได้ได้ครับผมแต่เดี๋ยวขอแต่งหน้าทำผมหน่อยละกัน
มีแฟนคลับที่
เหมือนกัน
มีแฟนคลับที่เขา request มาบอกว่าอุ้ยไปเจอซานต้าที่นู่นเหรอขอเพลง
ว่า
S Class ด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างงี้บอกว่าก็เลยบอกอ๋อได้โอีเคโอเคอย่างงี้
เฮ้ย ได้ด
แล้วซานต้าเป็นยังไงทำอะไรยังไงอยู่
กะว่าจะปล่อยเพลงอยู่ครับ
โอ้
ก็เรา
นี่ก็กำลังจะปล่อยเพลงเหมือนกัน
เฮ้ย
อุ้ยตายแล้วก็คือเป็นคู่แข่งกัน
ชวนน้องมา feat ซีเร็ว
ฟีดถามผู้จัดการเขาหรือยัง
อุ้ยแต่ผมกำลังจะเลี้ยงไอ้นี่สิงโตขาว จองไปแล้ว ใช่
สิงโตเลยเหรอฮะ
ลูกสิงโตโอ้ จริงๆจองไปแล้วลูกสิงโตขาวใช่
จริงเลยฮะ
จองแล้วด้วยเหรอไม่เห็นบอกเลยโนอึล
น่ารัก จองแล้ว จ่ายมัดจำไปแล้วรอเขาหย่านมอยู่
Okay.
เดี๋ยวเราต้องนั่งไปอีก2 ชั่วโมงเนาะไป
ครับผม
เซินเจิ้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถึงนู่นแล้วเย็นนี้จะกินอะไรจะทำอะไรต่อเดี๋ยวไปดู
ใช่ อืม
activity ตอนเจอกันครับ
นี่เรากำลังจะเดินทางออกไปจากสนามบินแล้ว อยากรู้จังเลยว่าอากาศฟืดแรกของเซินเจิ้นเอ้ยกวางโจวจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่านี่เราจะต้องนั่งรถต่ออีก2 ชั่วโมงแน่ เมื่อกี้มีแฟนคลับมารอรับโนอึลเยอะเลย
ใช่
ดีใจเปล่า
ดีใจครับผมเชียร์นะจิเจียเชีย
เราก็จะนั่งรถไปอีก2 ชั่วโมง ถึงแล้ว ถึงโรงแรมแล้ว ห้องเป็นไงโนอึล
ห้องใหญ่ครับผมสวยมากแล้วของผมอะได้ห้องริมสุดก็เลยติดกับไอตัว
ตัวอะไร
สวนสนุก
จริงป้า
ได้เห็นทุกอย่างเลยใช่
สวนสนุกหมายถึงที่เราจะไปแสดงกันนะหรอ
ผ่านหน้าต่าง ใช่แล้ว Window of the World
สวนสนุกคือเขามีเป็น feel แบบจำลอง
ใช่ครับ
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยอะไรอย่างเงี้ย้
โอ
ตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้
ตื่นเต้นแต่ตอนนี้หิวข้าวมาก
จริงเขาจะพาเราไปกินข้าวเมื่อไหร่ <laughs> ถ้าไม่พาไปเราจะไปกินเองแล้ว <laughs> หยอกหยอกได้กินข้าวแล้วโว้ยหิวมากเลยสตางค์หิวไหม
หิวมาก
จะเป็นลมอยู่แล้ว
你们选我吗？大家好，我是李诺恩。
บ๊ายบาย ม๊านั่ง